วิดีโอทำไม
ช่องฮักนะอีสานไง อ้าวอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเปล่า
มาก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 
ฝีมือใครล่ะ
ฝีมือหนู
<laughs> หนูทำเหรอ
ไม่แม่ทำ
อืม กินหมูกระทะกับลูก ตีเล็กกินคนเดียวเลย อืมนี่นะคะ อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นเย็น กินหมูกระทะ มันเข้ากันดีดีเนาะ ใช่ไหมลูก
ใช่
อืม สุกแล้วเนี่ย เอาลงเลยเออ เอาลง อันไหนสุกก็เอาลง เดี๋ยวแม่จะได้เอาขึ้นนะคะ อ่า อึ๊บ อืม พี่ไปมหาลัย ป๊าไปทำงานอยู่กับแม่สองคน
ได้
กินเสร็จก็ขายของให้แม่ แม่ได้รีดผ้านะคะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้น
เห็นด้วยเหรอ
ฮะ
โหแม่หันมาเร็วจัง
หืม
ดูฮะ
ไหน อ้าม โอ้โห ร้อนเปล่า
ร้อน
โอ้โห ก็รู้ว่ามันร้อนจะรีบกินไปไหน นี่เอานี่เอานี่ อันนั้นลง